นะ
ค่ะ
ดีใจที่มาแบ่งปันนะครับ สาธุครับ
<chuckles> ค่ะขอบพระคุณค่ะ อ่าต่อไปนัดยินดีนัฐถาค่ะนัฐถานัดยินดีค่ะ เชิญค่ะ
มีโอกาส ปิดกล้องแล้วก็
ค่ะขอบคุณพี่ตัวค่ะ
ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ คารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาส่งการบ้านค่ะครูนิดหน่อยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ <chuckles>
<laughs> คือ หนูมีทุกข์ อยู่นานแล้ว ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเรียนค่ะ
อืม
ก็คือ เอ่อกำลังเรียน กำลังเรียนปริญญาเอกค่ะ แล้วจะต้องเขียนสามบทเพื่อที่จะสอบ แล้วก็เขียนเขียนไม่ออก เขียนไม่ได้ เขียนเองก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็กลัวที่จะคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา คือ มันทุกข์เพราะว่ามันมันกลัวที่จะไปคุยกับอาจารย์ โดยที่ไม่มีอะไรไปคุยเลย คือ ขอเขียนอะไรสักหน่อยนึง มันต้องมีอะไรเขียนออกมา แล้วก็ให้ให้ให้ได้ดีตามที่เราอยากเขียนนะนะ เพื่อที่จะไปคุยกับอาจารย์ไปโม้กับอาจารย์ได้ว่าเราแบบมีไอเดียแบบนี้เราอ่านมาเจอแบบเชื่อมโยงแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่มันเขียนไม่ได้อ่ะ มันเขียนไม่ได้ พอเขียนไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรไปคุย แต่พอไม่คุยมันก็เขียนไม่ได้ แล้วมันก็อยู่อย่างนี้ มันก็เลยไม่ไปไม่มา มันก็เป็นความทุกข์ที่มันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วค่ะ แล้วมันก็ออกไม่ได้ มันก็จะไปแก้ทางรูปธรรม ก็คือไปพยายามเขียนให้ได้ ซึ่งมันก็เขียนไม่ได้อยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะไปอ่านเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้สัมมาทิฏฐิจากท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ แล้วก็จากพี่นิดหน่อยด้วยค่ะ จากป้าแขกจากหมู่มิตรหลายๆท่าน ก็บอกว่า เอ่อคำที่ที่แบบกระแทกเข้ามาเลยก็คือกลัวอะไรก็ให้กล้าอันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ พี่พี่พี่นิดหน่อยก็บอกให้คุยกับอาจารย์เลย <laughs> หนูก็เลยถามตัวเองว่ามันกลัวอะไรนักหนาแบบคือ แค่ไปคุยกับอาจารย์นะมันก็ไม่ถึงขนาดตายเนาะ แต่มันกลัวคือคือ กิเลสหนูมันมัดมันรวมกันหลายตัวค่ะ มันกลัวว่าอาจารย์จะ มองว่าเราไม่พยายามทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขียนไม่ได้เลย ไม่พยายาม ไม่ขยัน ไม่เราขี้เกียจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลัวที่ อาจารย์จะแนะนำไปในทางที่เราไม่อยากได้ ไปแบบ ไปไปแนวเศรษฐศาสตร์จ๋าอย่างเงี้ยเราไม่ชอบ แล้วก็ก็เลยจะพยายามเขียนไปแนวที่เราชอบให้ได้ก่อน ก็เขียนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายมันก็เลยเอาเว้ย ล้างความกลัวด้วยความกล้านี่แหละ <laughs> พอได้สัมมาทิฏฐิจากอาจารย์ แล้วก็ป้าแขกกับพี่นิดหน่อยแนะนำมาปุ๊บหนูก็เลยแบบตัดสินใจว่าทำทันทีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่แบบว่า คือมันต้องพิมพ์ไลน์ไปหาอาจารย์เงี้ยค่ะ ใจเนี่ยมันแบบมันเหมือนถูกบีบแบบพี่นิดหน่อย
อืม
มันเหมือนแบบ คือ <chuckles> ไอ้วินาทีที่มันต้องทำอะไรที่มัน มันกลัว มันไม่กล้าเนี่ย มันเหมือนมันบีบหัวใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่พอหนูแบบกั้นใจพิมพ์ลงไปเลยเอาไว้แบบ เอาเว้ย คุยก็คุย เป็นอะไรก็เป็นกันอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปเลย คือแค่ แค่พิมพ์ไลน์ส่งไปเนี่ย มันก็มีความโล่งระดับหนึ่งแล้วนะคะพี่นิดหน่อย คือมันเหมือนแบบ เฮ้ย มันได้พิมพ์ไปแล้วอ่ะ คุยหรือไม่คุยก็ยังไม่รู้ อาจารย์จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย คือแค่พิมพ์ส่งไปมันก็เหมือนมัน มันโล่งไประดับหนึ่งแล้วค่ะ อุ๊ย มันโล่งไปเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ พี่นิดหน่อยหนูก็บอกไม่ถูก คือมัน มันโล่ง แล้วพออาจารย์นัดมา ว่า โอเค พรุ่งนี้ สิบโมงครึ่ง มันมีตัวกดดันตัวใหม่ขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุย ยังไม่มีอะไรไปคุยเลย ทำยังไง มันก็กลับมาลูปเดิมอ่ะ คืออยากจะมีอะไรไปคุยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะมานั่งเขียน มันก็เหมือนเดิมอะพี่เนย ก็เขียนไม่ออกหรอก คือสุดท้ายหนูก็เลยว่า ไม่ต้องมีอะไรที่ดีๆ แบบที่เราอยากได้ไปคุยได้ไหม เอา presentation ที่วันสอบหัวข้อเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่แหละ เอาอันนั้นแหละไปคุย อันเดิมเลย ไปคุย แล้วก็คอมเมนต์ที่อาจารย์คอมเมนต์ ขณะอาจารย์คอมเมนต์มาแค่นั้นน่ะ เนี่ยค่ะ คือสุดท้ายก็ต้องยอมแบบเนี้ย ยอมแบบเนี้ยว่ามันได้แค่เนี้ย แล้วก็ไปคุยค่ะ แล้วก็หนู หนูก็เห็นป้าแขกด้วย เวลา เวลาท่านทำอะไร ท่านก็ทำด้วย ด้วยความเบิกบาน ทำแบบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าแบบก็คุยกับอาจารย์ขำๆไปเลยว่าตอนนี้หนูทำอะไรหนูอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ เออ จริงๆ หนูก็มานั่งนึกว่าที่ ที่หนูไม่เคยพูดแบบนั้นเลยแบบที่ป้าแขกทำเนี่ย เพราะว่าทุกครั้งเวลาหนูทำอะไรเนี่ย ใน ในหัวหนูจะคิดว่าหนูอยากได้อะไร หนูจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้า ถ้าไม่ได้เอาคำแนะนำของป้าแขกมาใช้เนี่ย สไตล์ที่หนูจะไปเจออาจารย์ก็คือหนูจะตั้งใจพูดหัวข้อของหนูมากเลย แล้วก็จะพูดออกมาให้มันได้ดีอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้สนใจบริบทรอบข้างเลย หน้าตาอาจารย์เป็นยังไงอย่างเงี้ย จะไม่สนใจสนใจแต่ว่าเราจะต้องให้ได้อย่างที่เราอยากได้ แต่รอบนี้คือแบบพอหนูทิ้งว่าไม่เอาแล้วเว้ยหนูมีแค่เนี้ย เดี๋ยวหนูจะไปพูดกับอาจารย์เท่าที่หนูมีแค่นี้แหละ เท่าที่หนูแบบไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเปิดซูมมาอาจารย์บอกว่าโอ้ขอโทษด้วยนะคะผมไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย เออ หนูก็เลยว่าอาจารย์ไม่สบายเป็นอะไรคะ <chuckles> อาจารย์ก็เล่าว่าอาจารย์ป่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยว่าแล้วอาจารย์ทำยังไงอย่างเงี้ย อาจารย์บอกผมก็กินยา <chuckles> แล้วหนูก็เลยว่าอาจารย์แบบอาจารย์ลองดื่มน้ำสมุนไพรดูไหมคะอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ผมน่ะผมทำไอ้นั่นน่ะไม้ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ไม้โกซาอาจารย์เรียกไม่ถูกค่ะ เนี่ยผมไม่ไม่ได้ป่วยอันนั้นเดียวผมปวดข้อมือด้วยหมอก็บอกว่าจะต้องไปผ่าตัด แต่ผมไม่อยากผ่า แล้วท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์ที่ที่มาบ้านราชเนี่ยค่ะ ก็แนะนำให้ใช้ไม้อันนี้ ท่านก็ขูด มันหายมันดีขึ้น อาจารย์ก็เล่าให้ฟังไง หนูก็เลยอธิบายให้ท่านฟังว่าอันนั้นเรียกว่าไม้กัวซาค่ะอาจารย์ ถ้าอาจารย์มีน้ำมันมาด้วยนะ มันก็จะดีมาก มันจะไม่ถลอกปอกเปิก อาจารย์บอกว่าเนี่ยผมถลอกปอกเปิกไปหมดแล้ว <laughs> หนูก็เลยแนะนำท่านไง แล้วก็หนูก็เลยขอโทษอาจารย์ว่าจริงๆหนูควรจะคุยกับอาจารย์ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้วค่ะ แต่หนูไม่กล้าคุย หนูกลัว หนูกลัวอาจารย์ หนูก็บอกอาจารย์ไปตรงๆเลย แล้วหนูก็บอกและอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูก็เล่าชีวิตตัวเองด้วยว่าหนูมาบำเพ็ญกับตลาดพิถีธรรม
อืม
ก็ต้องเดินทางไปทั่วไทยเนี่ย ตอนนี้เราทำอะไรหนูก็เล่าให้อาจารย์ฟัง เนี่ยหนูมาขายข้าว อาจารย์ขาหนูมาขายข้าวขาดทุนค่ะอาจารย์ ขายขาดทุน ขายแบบแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็เลยแบบสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าอาจารย์ก็เลยได้สอบถามเรื่องชุมชนที่เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่กันยังไง หนูก็เลยเล่าให้ท่านฟัง แล้วท่านก็เลยว่าอันนี้มันเป็นเศรษฐกิจที่ดีมากเลย ถ้างานวิจัยของคุณนัทเนี่ย เนี่ยของนัทเนี่ยนำเสนอแบบนี้เลย <laughs> นำเสนอแบบเศรษฐกิจชุมชนเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า อืม มันก็เลย มันก็เลยมาได้แบบที่หนูอยากได้แหละ หนูก็อยากเสนอแบบ <laughs> ก็เลยได้ ได้ ได้เอา
อืม
presentation มาคุยให้ท่านอาจารย์ฟัง แล้วท่านอาจารย์ก็กลายเป็นว่าคือสิ่งที่หนูกลัวเนี่ย หนู หนูปั้นเอาเองค่ะ หนูปั้นแล้วหนูกลัวไปก่อน
อืม
ว่าอาจารย์จะต้องแบบแนวแบบเศรษฐศาสตร์จ๋า แล้วก็ต้องมีตัวเลขมายืนยันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนูไม่ชอบและหนูก็กลัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือสิ่งหนึ่งหนูก็ทำใจก่อนที่มาคุยแล้วนะคะ ว่าถึงอาจารย์จะเป็นเศรษฐศาสตร์จ๋าแบบนั้นหนูก็จะยอมแล้วแหละ ต้องไปหาตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เอา คือหนูยอมหมดทุกอย่างหลังจากที่คุยกับพี่นิดหน่อยกับอาจารย์แล้วค่ะ คือยอมหมดทุกอย่างเอาไงก็ได้ เอาแบบไหนก็เอาอาจารย์บอกมาให้หนูทำอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าพอหนูสารภาพว่าหนูกลัว กลัวว่าอาจารย์จะไปเศรษฐศาสตร์จ๋าเพราะหนูไม่ชอบ อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์ก็แบบว่า อาจารย์ก็จะหาวิธีออกจากทุนนิยม ด้วยสไตล์ที่แบบเป็น community อะไรแบบนี้แต่เป็นชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็สนใจชุมชนบุญนิยมของเรามากเลย อาจารย์ก็สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ มันท่านอาจารย์ก็เลยแนะนำดีมากเลยค่ะ เปลี่ยนหัวข้อให้แก้หัวข้อเขียน แล้วก็แนะนำวัตถุประสงค์ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย โหดีมากเลยค่ะ แล้วก็แนะนำงานที่ต้องอ่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุยกับอาจารย์สนุกมากเลยค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่หนูคิดเลย หนูก็เลยว่า โอ้ยทุกอย่างนี่คือแบบสุขทุกข์ในใจที่เราปั้นเอาเองเลยค่ะ แล้วเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งนั้น มันทำให้เราทุกข์มาตั้งสองเดือนเนี่ยค่ะพี่นิดหน่อย สองเดือนที่หนูทุกข์มาหนูออกไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
คุยก็ไม่กล้าคุยเขียนได้ก็เขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอสุดท้ายพอเรากล้า กล้ากล้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ได้พบ ความจริงตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย ว่าสุขทุกข์ที่ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา เราสร้างของเราขึ้นมาเอง อืม แล้วนี้ว่าพอเราเรายอมรับที่จะ เอ่อพบกับทุกอย่างค่ะ อาจารย์จะเป็นแบบไหนก็เราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ให้ทำอะไรเราก็ทำแล้วก็ยอมทำแล้วค่ะ ปล่อยไอ้ที่เรายึดไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยโอ้ยวันนี้หนูก็เลย happy มากเลยค่ะ <laughs> มาส่งขออนุญาตมาส่งการบ้านให้ฟังค่ะเออแต่หนูก็เรียบเรียงเป็นแบบว่าเป็นไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
ว่าหนูออกจากทุกข์ได้ยังไงอ่าหนูก็ส่งประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะทำไมนิ่งไปนี่เป็นเพราะฝั่งไหนเนาะนี่ฝั่งเราหรือเปล่า
เออหนูก็ยังเห็นหัวหนูกระดุกกระดิกอยู่นะคะ <laughs> ที่นี่หน่อยเห็นหัวหนูกระดุกกระดิกอยู่
อ๋ออันนี้พี่
<laughs>
อ๋อในนี้มันบอกว่าอินเทอร์เน็ตอะไรอัน
Unstable นะคะ
unstable นั่นจะเป็นฝั่งนี้แหละ
อือฮึอ่า
แต่มันก็เต็มอยู่นะของอันนี้ส่วนพี่ชายของสวนบัตรนบุญสเก้าอยู่ค่ะ แต่แต่ตอนนี้ได้แล้ว
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะนัดนี่นี่มันเป็นผลจากการที่นัดได้ ได้เอ่อล้างล้างกิเลสความอยาก พอเราล้างแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจิตที่ไม่เอาอะไรละไม่เอาหมายถึงไม่เอาสุขจากการที่จะได้ดั่งใจของเราอ่ะ แล้วผลที่มันเกิดขึ้นมันจะดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จริงนั่นแหละ ส่วนใหญ่ถ้าเราหยุดอยากได้แล้วมันจะได้มันจะได้ในสิ่งนั้นแต่มันต้องกล้าหยุดก่อนไง มันต้องกล้าหยุดอยากได้สิ่งนั้นก่อนเนี่ยคนจะก้าวข้ามตัวนี้ไปได้ยาก ถ้า ไม่กล้าจริงมันมันจะหลอกก็ไม่ได้นะหลอกว่ากล้าแต่ใจมันยังไม่กล้ามันก็ไม่ได้มันต้องไม่กล้ามันต้องกล้าจริงๆกล้าสลายสุขที่จะได้อะไม่อยากได้แล้วสุขจากเอ่อที่เราเอ่อใจเราต้องการเนี่ยเออสุขที่จะได้ทำเรื่องแบบนี้แบบนี้เออ งานเราต้องการทำงานแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยมันมันสลายไปหมดอย่างเงี้ยสลายไปหมดพอเราพอเรากล้าจริงๆส่วนใหญ่มันจะได้แบบนี้แหละแบบที่นั้นรู้สึกแล้วก็อีกอันหนึ่งคำว่า เดาอ่ะผิดล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันผิดจริงๆมันมันโอกาสที่จะถูกแบบว่าถูกก็อาจจะเฉียดเฉียดเท่านั้นแหละเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่ามันผิดเนี่ยโอกาสผิดนี่มันสูงมากจริงๆของนั้นน่ะก็ผิดคนละด้านเลยเห็นไหมคะ ผิดคนละด้านเลยแต่เราไปเดาไปทายใจผู้อื่น ไปทายใจผู้อื่นแต่ การทายใจผู้อื่นมันก็ทายไปในทางที่ให้เราทุกข์ด้วยนะ ให้เรากลัวไปเสริมความกลัวเราอีกก็ทายไปว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะมันมันกลัวมากไงมันกลัวมากสภาพจิตของเราอะ แต่ว่าครั้งนี้พี่ว่าคุ้มนะสองเดือนที่รอคอยนี่ก็คุ้ม คุ้มกับการที่นัดได้เห็นได้เห็นว่าถ้าเราถ้าเรากล้านะเวลานั้นไปเนี่ยนัดอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าเออเวลาสองเดือนที่ผ่านไปน่ะ มันเป็นเวลาของทุกขังด้วยนะ มันไม่ได้เป็นเวลาสบายใจชิลๆรออีกสองเดือนค่อยคิดมันไม่ใช่นะมันขังอยู่ในจิตของเราอยู่ตลอดเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรารีบกล้าเร็วเมื่อไหร่หมายถึงเราหยุดอยากได้เร็วเมื่อไหร่ หยุดอยากได้สุขจากการที่เราจะได้ดั่งใจแบบนั้นแบบนั้นอ่ะถ้าเราหยุดได้เร็วเมื่อไหร่มันก็จะได้สุข ฉับพลันอ่ะ ฉับพลันตั้งแต่ลงมือพิมพ์เห็นไหมคะ ลงมือพิมพ์กด ส่งไปเนี่ย <laughs> ทำได้แล้ว มันมันจะมันจะเป็นความที่บอกว่าทุกข์หายฉับพลันอ่ะมันก็จะเกิดสภาพแบบนั้นให้เราได้เห็น ครั้งนี้คุ้มคุ้มค่ะคุ้มค่าคุ้มค่าแล้วทุกข์มาสองเดือนมันก็คุ้ม <laughs> ถ้าไม่สองเดือนมันก็ไม่ขีดสุดไงคะแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกันเนาะไม่ค่อยได้คุยกัน อืม วิบากหมดนั่นแหละเพราะว่าเราจะต้องชดใช้นานไงคะให้ชดใช้สองเดือน ชดใช้หมดแล้วมันก็ มีวิบาก ใหม่ที่มา วิบากดีที่มาทำให้เราอืมเราก็ยอมได้ด้วย ใจเราก็ยอมได้ด้วย
อืม
ค่ะ จะได้เอาไว้สอนน้องๆได้เอาไว้แนะนำผู้อื่นได้ประสบการณ์ครั้งนี้แหละเราก็จะเอาไปช่วยคนอื่นได้นี่คือคำว่า ฝึกฝนการพึ่งตน นี่นัดทำได้คือนัดพึ่งตนเองได้และช่วยคนให้พ้นทุกข์ก็คือถ้าใครมีแนวแนวนี้เนี่ยนัดจะเล่าให้เขาฟังได้อย่างแบบ มัน Amazing มากเลยนะ เออไปลองดูเอ่อเขาจะมีคนที่มาฟังข้อมูลจะมีพลังในการที่จะ อ๋อเหรอเออไปลองดูจะกล้าในการที่จะลองเราเราจะมีพลังเหนี่ยวนำเขาให้เขากล้าในการที่จะลองจากประสบการณ์ตรงของเรานี่แหละ เราจะทำกุศลได้อีกเยอะเลยจากเรื่อง เรื่องสองเดือนนี้นะคะ <laughs> เรื่องทุกขังสองเดือนเนี้ยเราจะเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยที่จะแนะนำเพื่อน โอเคเพราะว่าเราออกจากทุกข์ได้แล้วเราจะช่วยผู้อื่นได้เราพึ่งตนได้แล้วจะช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้
อืม
อนุโมทนาค่ะนี่มี
ค่ะ
คนให้ช่วยได้อีกเยอะเลย <laughs> ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบขอบคุณพี่นิดหน่อยด้วยค่ะค่ะ
อ่ามาที่อาเพื่อนพีทนะคะเชิญอาเพื่อนพีทค่ะ
อาจารย์ กราบคารวะครูท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจได้ทุกพี่น้องหูไม่ดีทุกท่านค่ะ มาเก็บไม้ฟืนค่ะ นี่บรรยากาศ <laughs> ก็เลยส่งการบ้านซะเลยค่ะ <laughs> คือเอ่อ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวใหม่